ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้พี่นานาจะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะนะชาวพิจิกในช่วงสิ้นปีนะคะดวงชะตาจะเป็นยังไงนะ จะบอกว่าช่วงนี้ชาวพิจิกหงุดหงิดนิดนึงนะอารมณ์เหมือนเด็กนะเด็กถือดาบหรืออาจจะมีเด็กมากวนจิตกวนใจคุณก็ได้นะคะใครที่มีบุตรหลานบริวารหรือคนอายุน้อยกว่ามีเกณฑ์ที่จะเข้ามากวนอกกวนใจคุณหรือคุณกวนใจเขาเองเพราะว่านี่คือตำแหน่งตัวตนของคุณนะ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งนะอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตาช่วงนี้จริงหรือเปล่าชาวพิจิกนะน่าจะจริงแหละเพราะชาวพิจิกเพิ่งจบจากอะไรมาทายว่าบางท่าน จบจากงานเก่าออกจากงานเก่าบางท่านออกโดยไม่รอโบนัสเลยนะบางท่านก็ได้โบนัสนะแล้วก็มีแผนการออกเพราะว่าใบเนี้ยไพ่6ดาบเนี่ยเป็น ไพ่ช้าหน่อยนะก็คือยังไม่เกิดขึ้นแบบพุดฟาสถ้าพุดฟาสก็คือขี่ ม้าขาววิ่ง ห่อมาเลยอะไรเงี้ยนะบางท่านเขียนใบลาออกไว้แล้วนะก็คือหลังจากรับโบนัสแล้วไม่ไปทำงานอีกเลยอะไรอย่างนี้เนาะหรือบางท่านก็คิดไว้นะยังไม่เขียนใบลาออกกลัวไม่ได้โบนัสประมาณนั้นนะ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าทุกที่หลายๆที่บางบริษัทก็จะเป็นงั้นนะก็คือแบบว่าถ้าคุณเขียนใบลาออกนี่ก็คือสบายเขาเลยไม่จ่ายโบนัสนะคะ ใบที่3นะคะ ก็คุณ ถ้าจบจากงานเก่ามีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่อยู่นะเนี่ยมีคนเสนองานมาให้2งาน3งานบางท่านอาจจะ ยังไม่รับงานที่ไหนยังเลือกที่จะทำงานด้วยตัวเองนะบางท่านก็ทำงานออนไลน์เนาะทำงานออนไลน์เปิดกิจการค้าขายขายเครื่องสำอางขายเครื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะ ขาย อะไรอ่ะ หลายอย่างเนาะบางท่านก็ขายตามTikTok ตาม YouTube นะคะตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ ให้คนรักคู่ครองได้5นะ5ไม้เท้าค่ะ จะมีความขัดแย้งนะคะกับคนในครอบครัวนะคนที่คุณรักหรือว่าคนแวดล้อมใบนี้อาจจะหมายถึง คนร่วมงานในแวดวงแวดล้อมที่คุณอยู่ก็ได้นะคะเช่นเดียวกันนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวคุณเนาะบางท่านก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานจนกระทั่งออกงานคนเคยรักกันเพื่อนเคยรักกันนะแล้วอยู่ๆมายุแยงตะแคงรั่วมาแทงข้างหลังกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณจะรับไม่ได้เหมือนกับแบบ คุณไม่มีเพื่อนที่จริงใจประมาณเนี้ยค่ะนะคุณก็ ไม่อยู่ละไปหาเพื่อนใหม่เอาข้างหน้านะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะอดีตที่ผ่านมาได้ไพ่สองไม้เท้าค่ะนะ ชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางท่านที่ทำเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์นะ ฐานดวงของคุณนะกำลังดีนะคะคือเหมือนกับว่าถ้าคุณทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าคุณเปิดช่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวนะจะมีคนมาติดตามเพิ่มขึ้นนะคะหรือ ไม่ลดลงเนาะแบบเหมือนมีคนFC เก่าเนาะกลับมาดูกลับมาซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วนะสำหรับ กิจการงานออนไลน์ของคุณนะคะ ในตำแหน่งอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะได้ไพ่3ดาบนะคะ ใบนี้นะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักที่เป็นมือที่3ก็ได้ค่ะ บางทีคุณอาจจะเป็นมือที่3เขาหรือเขาอาจจะเป็นมือที่3ของคุณนะทำให้เกิดการแตกแยกกันนะ ความคิดภายในใจความคิดภายในใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่หมอออกเสียงไม่ถูกต้องนะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะก็คือ ช่วงนี้นะ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งอ่ะไม่แน่นอนนะ อารมณ์ยังขึ้นขึ้นลงลงนะและน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นไม่ลงเลยก็ได้นะชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเขามีเรื่องเครียดแต่ก็ยังกินได้นะกินอิ่มนอนหลับ <laughs> นะรูปร่างอาจจะอวบขึ้นนิดนึงนะคะตำแหน่งบ้านได้ไพ่ปู่ฤาษีค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณจะมีปัญหากับคนแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านยังคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ยังดูแลยังปกปักรักษาคุณอยู่นะ มันไปดูนะคะตะเกียง หรือไฟที่ศาลพระภูมิสว่างไหมนะไฟหน้าบ้านของคุณนะคะ ไฟหน้าบ้านของคุณมันมีหลอดขาดหรืออะไรหรือเปล่านะให้ เปลี่ยนนะถ้าหลอดไฟขาดนะโชคลาภจะไม่เข้านะคะมันไม่เห็นแสง นำทางนะแล้วก็ ให้คุณไปเติมน้ำมันตะเกียงนะ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงอ่ะ นะคะ แสง ตะเกียงตรงนี้จะได้เปลี่ยนเป็นแสงตะวันนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณอยากจะมีค่าใช้จ่ายอยากจะมีรายจ่ายที่แบบว่าหมุนคล่องมือเนาะ บางทีคุณรับผิดชอบ บุคคล ในบ้านมากไปนะอาจจะให้พ่อแม่บุตรหลานบริวารนะจ่ายหนี้ค่างวดนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วมันเกิดความท้อแท้นะช่วงนี้บางท่านก็ออกจากงานตกงานอีกนะเพราะฉะนั้น คุณก็เลยอยากที่จะแบบมีเงินเข้ามือมาที่จะพอ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะ ให้อนาคตอันไกลนะคุณมีเกณฑ์ที่ สองจิตสองใจช่วงนี้จะเอายังไงกับชีวิตดีเนาะบางก็อย่างที่บอกเนาะบางคนก็อาจจะ รอโบนัสออกแล้วก็ออกจากงานบาง ตอนนี้กำลังคิดวางแผนนะว่าในอนาคตฉันจะไปทำอะไร บางคนคิดทำงานส่วนตัวบางคนคิดว่าจะไปทำงานในองค์กร นะเช่นไปเป็นลูกจ้างโรงงานนู่นนั่นนี่อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเหมือนเดิมดีไหมหรือว่าฉันทำอะไรที่มันเป็นกิจการส่วนตัวดีนะอันนี้คุณยังลังเลอยู่นะคะ บางท่านนะคะอันนี้ไพ่ ขยายคู่ครองคนรักบางท่านคิดอยากจะไปเมืองนอกเมืองนากับเขาเลยนะคะ โดยอะไรรู้เปล่า อยากมีแฟนต่างชาติ เนี่ยเห็นไหม ตัวตนคุณน่ะคิดอยากจะไปต่างชาติต่างประเทศนะไปทำงานต่างประเทศก็ได้ แต่มีเกณฑ์ที่ว่าอยากมีคู่ต่างประเทศต่างชาติเนี่ยค่ะนะไปแล้วก็แบบว่าไปทำงานที่นู่นเลยมีแฟนที่นู่นเลยนะเหมือนแบบ เศรษฐกิจบางประเทศก็ค่าเงินบาทก็ดีกว่าเราเนาะประมาณนั้นนะ ไพ่ขยายการงานการเงินนะคะมันจะมีข่าวดีๆมาให้ในเรื่องของการงานนะคะจะมีคนนำข่าวดีเรื่องการงานมาให้คุณเช่นงานใหม่นะงานใหม่หรือว่าเนี่ยถ้าจะไปเมืองนอกก็จะมีข่าวดีอยู่นะคะ ดวงไม่ได้แย่นะคะก็คือมันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับชีวิตคุณช่วงนี้บ้างนะคะก็แค่เดือนเดือนเดียวนะคะเนี่ยไพ่ดาบก็คือไพ่อุปสรรคเนาะ ไพ่ดาบก็คือไพ่อุปสรรคแต่คุณก็ยังมีไพ่ธาตุไฟ อันนี้ไพ่ธาตุลมนะไพ่ดาบไพ่ธาตุไฟค่ะแล้วก็มี ธาตุดินนะคะ เรื่องการเงินยังพอมีเข้ามาบ้างแต่ไม่ได้เด่นมากนะคะเรื่องโชคลาภก็เช่นกันนะคะ เดือนนี้ยังไม่เด่นเรื่องโชคลาภอยู่ประมาณกลางๆนะแต่ถ้าจะเสี่ยงเสี่ยงได้นะ ถ้าจะเสี่ยงเลขที่บ้านดีนะ เลขที่บ้านของคุณนะคะ สีเสริมดวง วันที่1อ่ะสีม่วงทุกคนวันที่1วันนี้พี่นานาจับไพ่นะวันที่1สีม่วงเด่นนะคะ เลขหน้าไพ่นะ1โอ้อันนี้พอดีเรียงไพ่ไว้แบบนี้ทุกคน1 2 3 <laughs> แล้วก็3 3ค่ะ วันนี้เบิ้ลมาแน่เลย3 3 6 6 6มา3ใบอ่ะทุกคน6 6 6ค่ะ แล้วก็6 9 9 6 2 9 9 2 1 5 5 1ค่ะ โอเคนะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะ ชาวราศีพิจิกก็คือดวงไม่ได้แย่นะถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้นะปีใหม่ คุณจะโชคดีนะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีชัยนะและทุกราศีที่มาฟังแทนราศีพิจิกนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะฝากกดไลค์ด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดแชร์ด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งก็ฝากกดด้วยนะใครอยากจะกดค่าครูให้แม่หมอนะที่ปุ่มขอบคุณเริ่มต้นที่20 บาทนะ ตามสบายเลยกดได้เลยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะถ้าพูดผิดอะไรไปบ้างก็ขออภัยนะคะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะเลิกงานมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาทำคลิปนะคะนี่ก็ เลยเที่ยงคืนแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และถ้าผิดพลาดประการใดพูดผิดหรือ ออกเสียงไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยนะจะพยายามพูดให้ช้าลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ